ดีครับผม The Ranch นะครับผมช่องเล็กๆนะครับผมที่ชอบในการ ทำปศุสัตว์นะครับผมวันนี้ผมมี ประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมทำที่ฟาร์มนะครับผมจริงๆเนี่ยทำไมผมประสบการณ์เยอะแยะจังเลยที่เอามาพูดเป็น อี พี นั่นบ้างเป็น อี พี นี่บ้างนะครับผมแต่ว่าผมจริงๆเนี่ยจริงๆน่ะ ผมเลี้ยงวัวมาได้สามปีนะครับผมหลังจากที่ผมจบมหาลัยนะครับผมก็เลี้ยงวัว หลังจากผมเรียนจบผมผมก็กลับบ้านมาเลี้ยงวัวเลยนะครับ ตอนนี้เข้าปีที่สี่นะครับผม วันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือ ก็คือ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  การขุดเขาวัวนะครับผม ทำไมเราต้องขุดเขาวัว ไม่ขุดไม่ได้เหรอปล่อยให้วัวมีเขาไม่ได้เหรอหรือว่าเราจะไปทรมานมันทำไมจริงๆนะครับผมคือการขุดเขาวัวเนี่ยเอาตามหลักสากลเลยเนี่ยก็คือขุดเพื่อ ป้องกันสัตว์ ทำอันตรายต่อ คนเลี้ยงนะครับผม แต่ที่บ้านเราก็อาจจะขุดเพื่อ ป้องกันอันตรายจากสัตว์นะครับผมหรืออาจจะขุดเพื่อความสวยงามนะครับผมหรืออาจจะขุดอยากขุดเพราะว่าเป็นตามเทรนด์ของคนเลี้ยงวัวใช่ไหม ทุกคนว่าผมพูดถูกไหมใช่ไหมอุปกรณ์ในการขุดนะครับผม อันนี้จะมีสองไม้นี่เพื่อนเห็นปะ นี่ไม้ขุดเป็นอย่างนี้ ทำไมไม้หนึ่งเป็นรูตรงนี้และทำไมไม้หนึ่งไม่เป็นรู นะครับ เนี่ยไอ้ไม้ขุดตรงที่เป็นรูตรงเนี้ยก็คือไม้เขาเรียกว่าไม้ขุดเขาวัวแล้วก็อันนี้ก็คือ เอาไว้แต่งทรงเขานะครับผมตรงนี้เราจากหลังจากที่เราจิ้มเอาโคนเขาวัวออกหมดออกหมดนะฮะแล้วก็ไม้เนี่ยครับผมเป็นเป็นไม้ที่แต่งทรง นี่ นี่คือไม้ขุดนี่คือไม้ขุดเขาวัวนะครับเป็นอุปกรณ์สองไม้เนี่ยเราจะไปลนไฟนะครับผมให้แดงเถือกเลยแดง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 เลย นะครับผม แล้วก็ อีกเรื่องนึง ก็คืออายุ ช่วงอายุในการขุดเขานะครับผม ช่วงอายุในการขุดเขาเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น หลายหลายลักษณะนะฮะอย่างเช่น ตั้งแต่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนจนถึงอายุหนึ่งปีนะครับ การขุดเขานะครับผม เป็นช่วงช่วงเวลาที่เหมาะขุดเขามากที่สุดก็คือสามเดือนขึ้นไปนะครับผมสามเดือนขึ้นไปไม่เกินหกเดือน ทำไมสามเดือนขึ้นไปไม่เกินหกเดือนเป็นช่วงที่เหมาะนะฮะเพราะว่า วัวนะครับผมในช่วงที่สามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังพัฒนาเต็มที่นะครับ แล้วก็ เป็นช่วงที่เราสามารถบังคับเขาได้นะครับผมจับล็อกง่าย จับปฏิบัติงานได้ง่ายแล้วก็ทนต่อความเจ็บปวดได้ดีนะครับผมสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนจนถึงหกเดือนหย่านมเนี่ยนะครับ แล้วช่วงที่ไม่เหมาะในการขุดเขาอ่ะก็คือติ๊งดิ้ง อายุ หนึ่งถึงสอง เดือนครับอันนี้ไม่เหมาะเลยนะครับผมเคยทำไปรอบนึงนะครับลูกวัวที่ผมทำไปแล้วเนี่ยหลังจากที่ทำเสร็จเนี่ย ลูกวัวผมเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตเลยนะครับผมก็คือหลังเลยนะครับผม เจ็บป่วยได้ง่ายร่างกายอ่อนแอนะครับผมอันนี้เราไม่ควรทำนะครับอายุ หนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนี่ยไม่ควรทำถ้าจะทำนะครับสามเดือนไปปลายถึงสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเนี่ยทำได้นะครับแล้วอีก ช่วงอายุหนึ่งนะครับที่ทำได้ ทำได้ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างก็คือช่วงอายุ เจ็ดเดือนถึงหนึ่งปีนะครับเจ็ดเดือนถึงถึงหนึ่งปีเนี่ยทำไมถึงว่าทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง กรณีกรณีที่ทำได้คือวัวเนี่ย จะมีเขาโคนเขาค่อนข้างไม่ไม่ใหญ่มากเขาไม่ยาวมากอันนี้เป็นกรณีที่ทำได้แต่ก็คือเราต้องรับความเสี่ยงในเรื่องที่ว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย แผลเขาจะใหญ่ พอแผลใหญ่อันดับที่ตามมาก็คือรักษายาก หลังจากรักษายากเสร็จ แผลก็หายช้า หลังจากแผลหายช้าเสร็จบางทีอาจจะมีแมลงมารบกวน แผลเน่า รักษายากแผลเน่านะครับแผลหายช้าเนี่ยแหละครับผมเราต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ในกทำในกรณีที่ วัวอายุเยอะนะครับผม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับผมก็คือ ก็คือการทำทรงเขาของวัวเนี่ยใช่ไหมทำก็คือจริงๆการทำเขาวัวเนี่ยในความในความส่วนตัวผมนะในความ ในความที่ผมทำมานะครับในความคิดส่วนตัวผมเนี่ย การทำเขาวัวเนี่ย ผมจะเน้นเขาวัวเป็นหลักนะครับผมคือฐานเขาวัวเนี่ยมันเป็นรูปลักษณะยังไงนะครับผมจะทำไป ไปตามรูปลักษณะของเขาวัวเลยนะครับอย่างเช่นวัวฐานเขาใหญ่เนี่ย เราจะไปแต่งให้มันเล็กลงมันก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าฐานเขา หัวกะโหลกเขาเนี่ยมันเป็นทรงใหญ่อยู่แล้วนะครับเวลาทำเขาวัวเนี่ยบางทีเราต้องดูฐานเขาวัวของเราเป็นหลักนะฮะบางทีไม่ต้องไปบอกหมอนะครับว่าจะเอาทรงแหลม อยากอยากได้วัวที่หัวมน นะฮะเราเน้นเราเราเน้นกะโหลกวัวของเราเป็นหลักนะครับผม จะสวยไม่สวยอยู่ที่กะโหลกวัวของเรานะครับว่าเป็นลักษณะยังไงเป็นเป็นลักษณะกลมมนหรือว่าเป็นลักษณะ แหลม นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะกดถูกใจด้วย นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมขอบคุณครับหรือหรือเดี๋ยวนะ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยอะไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมเพราะว่าของผมเนี่ย อาจจะ เป็นช่องที่มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างแต่ว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับ ปศุสัตว์นะครับการเลี้ยงวัวนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่ อายุยังน้อยๆแต่ว่าชอบในการทำปศุสัตว์นะครับเราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยอะไรเราก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ